สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดหมี่กะทิเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มีเส้นเนาะค่ะ มีหมูกับไก่ผสมกันเนาะ ก็มีนี่ค่ะ ไข่เนาะค่ะ เนาะค่ะ แล้วก็มีอันนี้ หอม อย่างล่ะ หอมเจียวเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิไปผัด เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำตาลเนาะ ตอนปรุง แล้วแม่ครัวบ้านนอกสิถ่ายเบิ่งเนาะ โต๊ะมันเต็มค่ะพี่น้อง เอาเครื่องมาวางไว้หลายๆ บ่ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตอนแม่ครัวบ้านนอกปรุงเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันแม่ครัวบ้านนอกวางเครื่องบ่ครบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตอนแม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดน้ำมันจั่งเบิ่งเนาะค่ะว่าแม่ครัวบ้านนอกใส่อีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปวางก็เต็ม เต็มโต๊ะ แม่ครัวบ้านนอกบ่ได้จัดเนาะพี่น้อง ว่าวิธีเฮ็ดน้ำมันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ ขั้นแรกเนาะค่ะพี่น้องจ้า ครัวบ้านนอกก็สิใส่น้ำมันลงไปแล้วเนาะพี่น้อง น้ำมันลงไป เอาค่ะ อันเตาน้องชายเนาะ เตาน้องชายก็บ่ผู้สูงดอก แต่ว่าเฮ็ดสูงสูง เมียเพิ่นสูงเนาะ <laughs> แม่ครัวบ้านนอกก็แบบว่า มาเฮ็ดแล้วยื้อแย่งยื้อแย่งเนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอาเครื่องแกงใส่จักสักก่อนเนาะพี่น้อง นี่ เครื่องแกงหอมๆแล้วพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้อันนี้กันเนาะพี่น้องไผเม็ดผักเผ็ดหลายก็ใส่เครื่องหลายเนาะค่ะ ไผมักเผ็ดหน่อยก็ใส่เครื่องหน่อยนะพี่น้องเนาะ นะคะเกี่ยวให้พริกมันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเกี่ยว พริกหอมแล้วนะพี่น้องเนาะเพื่อมันนอกจะเอา ไก่ใส่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วรีไฟจักหน่อยค่ะพี่น้อง เขาบอกให้มันเป็นก้อนนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกระทะใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง หลานชายสองคนกินหลายค่ะพี่น้อง เนาะ หลานชายสองคนกินหลาย แม่ครัวบ้านนอก บ่เอาน้ำบักขามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิเอาน้ำบักนาว ใส่แทนน้ำบักขามเพราะว่าหยังเพราะว่า ตอนนี้บักนาวมันถูกแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะ <laughs> คือแม่ครัวบ้านนอก สิเอาน้ำ บักนาวใส่เนาะ ตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะค่ะ เนาะ ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ใส่ กะทิลงไปเนาะพี่น้องจ้า โอ้ย ใส่กะทิลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กะทิลงไปเลยเนาะ ใส่ทีละหน่อยนะพี่น้องเนาะ ผัดให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ผู้ใดมักไก่ก็ใส่ไก่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักหมูก็ใส่หมูก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันก็สิใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาล นะคะพี่น้อง ตาลลงไปเนาะ ตาลปี๊บเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะพี่น้อง กาวคือเก่าเลยพี่น้องเด้อ กาแซ่บ กาอร่อยนะคะ เครื่องปรุง นะคะพี่น้อง แค่นี้เนาะค่ะ มันออกรสหวานๆเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆนะคะพี่น้องบ่เปรี้ยวหลายเปรี้ยวนิดๆเนาะพี่น้องเนาะ เปรี้ยวนิดๆค่ะ เติมน้ำกะทิ น้ำกะทิลงไป ใส่น้ำตาลทรายนะพี่น้อง น้ำตาลทรายลงไปเนาะ แม่ครัวบ้านนอกให้อยากหัวพี่น้องเอ้ย อันแม่ครัวบ้านนอกเคยเฮ็ดหน่อยๆเนาะบ้านแม่ครัวบ้านนอกก็กินหน่อยๆแม่ครัวบ้านนอก มาเล่นนำน้องสายน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้แม่ครัวบ้านนอกก็เฮ็ดกับข้าวหน่อยๆเนาะลืมไปว่ามันอยู่บ้านเจ้าของ น้องสะใภ้ว่า คือเฮ็ดหน่อยเถอะป้ามันสิอิ่ม <laughs> ลูกเขาน่ะลูกผู้ชายลูกเด็กน้อยผู้ชายมันสิกินหลายเนาะพี่น้องเนาะแม่ครัวบ้านนอกก็ฮู้ควรเจ้าของเนาะ ลืมข้าวไปนะพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำอัน บักนาวนะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดมีบักขามหลายๆใส่ก็ได้เนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็สิ ประหยัดบ่ใส่บักขามเลยเนาะ ก็สิใส่ บักนาวใส่มะนาวเอานะคะ ใส่มะนาวเอานะคะ มีกะทิภาคอีสานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาครัวบ้านนอกสิซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซิมเบิ่งว่ารสมันจัดบ่ อันนี้ถ้ารสจัดบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเพราะว่าเราต้องเติมสิเติมน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเติมน้ำลงไป นะคะ เติมน้ำนะคะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกเติมน้ำลงไป เติมพอประมาณกะเอาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายกะเอาเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่สีสันเขาก็สีงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สีสันเขางาม เปิดไฟเลย แห้งๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง ถอยกล่องออกมาเนาะ ถอยกล่องออกมาจักหน่อยพี่น้องโอเค อย่าให้มันไปไกลหลายเดี๋ยวมันสิระเบิดตูมตาม เนาะ ถอยออกมาไกลๆก็ได้พี่น้อง นี่ กะทิแม่ครัวบ้านนอกใส่2กล่องเนาะ กะทิอร่อยดีอร่อยอยู่แล้ว ใส่กะทิไป2กล่องเลยนะคะพี่น้อง ขอแม่ครัวบ้านนอกเว้าภาษากรุงเทพนำเนาะเพราะว่าบางทีอาจจะมีคน กรุงเทพเขาดู FC กรุงเทพนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ2กล่อง เพราะว่ามันไม่มีกล่อง ใหญ่ไม่มีขนาดนี้นะคะแม่ครัวบ้านนอกก็เอา2กล่อง อ่ะค่ะ สีสวยสีสวยมากค่ะพี่น้อง สีสวยนี่ เดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง ชิมอีกรอบนะคะท่านผู้ชม แซ่บอร่อย ใส่ไข่นะคะ ไข่แล้วแต่พี่น้องจะใส่นะคะ ไข่ นี่นะคะ แม่ครัวบ้านนอกใส่ไป5ฟองค่ะ ใส่ไป5ฟองนะคะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็คนให้มัน คนเลยนะคะพี่น้อง คนเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะคะ เนี่ย แม่ครัวบ้านนอกจะเอาถั่วมาใส่นะคะ คนก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันติด ค่ะ นี่จะเอาถั่วลิสงที่ ตำแล้ว มาใส่ นี่ถั่วลิสงตำแล้วนะคะ นี่ ตำเดี๋ยวไปหาเตาเลยค่ะ หรี่ไฟหน่อยนึงค่ะพี่น้อง หรี่ไฟ ไปนิดนึง ตักนี่แหละค่ะใส่มันไปเลย ตำก็ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่นะคะพี่น้อง ตำพอแหลก ก็แล้วแต่คนชอบอีกนั่นแหละ ถ้าว่ามันอยากไปตำละเอียดก็ได้เนาะพี่น้องนะ นี่ แต่แม่ครัวบ้านนอกชอบแบบนี้ นี่นะคะพี่น้อง ใส่เข้าไปข้นเลยค่ะเห็นไหมป่ะคะ ไปเดี๋ยวถั่วเขาก็จะอืดขึ้นมานะไข่ก็จะอืด ข้นเลยพี่น้องไม่ต้องกลัวว่าจะเห็นน้ำใสๆว่าจะไม่ข้นนะข้นนะคะ ข้น นี่ค่ะ ชิมได้รสได้อะไรแล้วเราก็ใส่ เอารสที่เราชอบ เนาะค่ะหอมนะคะพี่น้องหอมหอม อยากให้พี่น้องมาหอมด้วยจัง <laughs> นี่ เนาะค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ให้เดือด เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อนะคะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนหม้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเดี๋ยวไม่ค่อยบรรลองสีโรยด้วย นี่เนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้องจ้า เนาะ หอมเจียวเนาะค่ะพี่น้อง โรยไปด้วยพริกนะคะ พริกนะคะเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้องนี่ โรยลงไป น้ำเสร็จสับเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยสิประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ เห็นไหมคะ แซ่บพี่น้อง มีกะทินะคะ แล้วก็พนักจักว่าคนได้ค่ะพี่น้องพุ่นนะ คนพี่น้องบ่มีบ่ที่น้ำได้หลายนะ เกือบเต็มหม้อเนาะค่ะ หม้อนี่เนาะค่ะ นะคะ เดี๋ยวไม่ควบเนาะเอา กระเทียมเจียวหอมข้าวเจียวใหม่ๆนะพี่น้องเนาะโอ้ยหอมเจียวพี่น้อง นี่โรยจังหน่อยเนาะ หอมด้วยค่ะพี่น้อง เนาะหอม ข้าวเจียวใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ หอม บาดนี้ไม่ค่อยบนอกก็สิไปเฮ็ดเส้นเนาะพี่น้องเนาะ สิไป ลวกเส้นค่ะยังไปเบิ่งน้ำกันเนาะ ข้อยบนอกสิเอาน้ำมันใส่ ในหม้อนี่เนาะค่ะเนาะลวกจังบ่ติด ถ่ายเดือดนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องลวกเส้นนะคะเนาะ เส้นไม่ควบนอกกับตัดเครื่องเลยค่ะพี่น้องเด้อ ลวกหมดกิโลหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าหลานไส้กินหลายเนาะ หลานไส้กินหลายก็เลยสิลวก ลวกเป็นโลเลยนะพี่น้องเนาะ มาย่ามใดก็มาเฮ็ดให้กินย่ามนั้นเลยพี่น้องเขามักเนาะ ใส่นี่เลยพี่น้อง ใส่กระชอนเลยเนาะ ใส่กระชอนตัก ออกใส่นี่เลย ค่ะเห็นบ่พี่น้องมันก็จะบ่ ถ้าเราใส่นี่มันสิบ่ติดกันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่นี่นะคะพี่น้อง แล้วก็เราก็สิเปิดไฟ เอาอัน ผสมมาโยงๆกันหน่อยนะพี่น้องเนาะ ย่อง ค่อยติดบ่ติดกันเนาะพี่น้องเนาะ ติดกัน อ่ะ บ่ติดกันนะคะพี่น้อง ลวกนิ่มๆเด้พี่น้อง บ่ติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่กะละมังไว้นะพี่น้องเนาะ เดือดแล้วเดือดแล้วนะพี่น้องจ้า รีรีรี เดี๋ยวเอาใส่ กะละมังนี่ไว้เนาะ สักก่อนนี่โอเค นะ บ่หลายหรอกค่ะพี่น้องกิโลนึงเนาะ มันสิพอกันกินบ่บ่พอเดี๋ยวให้เขาไปซื้อตลาด ตลาดก็บ่ไกลปานใดดอกพี่น้อง ไปเลยค่ะพี่น้อง เอาลงแล้วเนาะ <coughs> ค่ะ หม้อที่สองแล้วพี่น้องเนาะ เอ๊ะ ปิดแก๊สได้เลยพี่น้อง เอ๊ะ ไปล้าง แต่ว่าให้มันสะเด็ดน้ำนะพี่น้องเนาะ มันสะเด็ดน้ำ ติดได้พี่น้อง ค่ะ ค่ะพี่น้อง นั่นแหละก็เอาใส่หน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไอ้หม้อเนาะ เอาน้ำมันกระเทียมเจียว กับหอมเจียวลงไปโรยจักหน่อยเนาะ อันน้องสะใภ้ เจียวกระเทียมไว้อย่างดีเลยค่ะ แล้วสิมักใส่ถุงไว้แล้วหวานกินจั่งบ่ออกเนาะ แล้วบ่ใส่ขวดได้นั่งอันนี้ <laughs> หอม หอมหอมค่ะพี่น้องเราเจียวไว้ แม่ครัวบ้านนอกก็สิ ใส่ โรยลงไปเลยนะพี่น้อง มันหอมดี หรือสิหอมเจียวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หอมเจียวกระเทียมเจียวได้เบิดนะพี่น้องเนาะ แต่แม่ครัวบ้านนอกสิใส่สองอย่างเลยเพราะมันมีเนาะ ได้ถ้าบ่มีนะจังโอเค นี่หอมเจียวนะพี่น้อง ใส่ แล้วก็เอาช้อนเขาโยงๆ นะพี่น้อง หอมหอมหอมพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกคนจนมันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง หอม หอมซอยนะพี่น้องเนาะ หอมซอย ต้นหอมเฮาน่ะนะพี่น้อง ซอย ซอยก็โยงๆคือเก่า นะคะพี่น้องมันเย็นแล้วมันก็บ่ เย็นแล้วบ่เป็นหยังเด้อหอมค่ะพี่น้องใส่หอม หอมต้นเฮาลงไปก็สิหอมเด้อค่ะพี่น้อง ก็มันใส่เข้าไปแล้ว คิดฮอดพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยู่สุวินทวงศ์อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดจะสิไปหาเพิ่น จังสิไปเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ คิดฮอดเพิ่นอยู่ แต่ว่าไปอยู่ค่ะ แต่ว่าหันไปแวะเอาของไปให้เพิ่นซื่อๆ เดี๋ยวมื้อรุ่นจังสิไปอันนี้จังสิไปเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ บ้านเพิ่นมีต้นอันนั้นนำเด้พี่น้องต้นอิหยังเกาะต้นผักกระโดนนะค่ะพี่น้อง เนาะ บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ้านญาติแม่ครัวบ้านนอกนี่แหละ น้องพ่อเนาะ น้องพ่อ เพิ่นอยู่พุ่นเนาะบ้านเพิ่นอยู่พุ่น นี่ค่ะ นี่หอมเลยค่ะพี่น้องนี่แล้วแล้วเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง นี่แม่ครัวบ้านนอกก็สิเอา ไว้จั่งซี้เดี๋ยวเอาฝาปิดให้มันเย็นแล้วเอาฝาปิด เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เอาโรยอีกก่อนพี่น้อง โรยหน้าเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิบ่ อันมีผักอีหยังหลายเนาะเพราะว่าเด็กน้อยก็สิบ่ค่อยกินปานใดเพราะเขาสิกินแต่เส้นกับน้ำเนาะนี่ก็เอามีบักถั่วซอยหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะมีบักถั่วซอยอยู่นี่หน่อย เนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะง่ายๆใครอยากเผ็ดก็เติมพริกป่นเอาเนาะพี่น้องเนาะใครบ่อยากเผ็ดก็แล้วแต่เนาะปุ่นละ นี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะคลิป ให้เบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ นี่เส้น แล้วก็นี่น้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกันเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เขามารับชม เขามาให้กำลังแรงใจนะคะ ให้พี่น้องอยู่ดีสำบาย ผู้สุคนมีเงินมีทองใช้นะคะ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ